น้องเอลิเซีย ลูกสาวโน้ตแพท เป่าเค้กฉลองอายุครบ หก เดือน ถือว่ากลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องเอลิเซีย ลูกสาวสุดที่รักของโน้ตวิเศษและแพทริเซียกู๊ดด้วยความที่มีหน้าตาน่ารักน่าชังทำเอาพี่ๆแฟนคลับตกหลุมรักกันเป็นแถว จนตอนนี้มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมาก ล่าสุดแพทริเซียโน้ตได้ซื้อเค้กมาให้ลูกสาว ได้เป่าเทียนวันเกิดน้องเอลิเซีย อายุครบ หก เดือนแล้ว จิ้มลิ้มน่ารักมากๆโดยเป็นทางด้านโน้ตที่นอกจากจะช่วยเลี้ยงลูกสาวแล้ว ยังโพสต์คลิปน่ารักน่ารักของน้องเอลิเซียลง ติ๊กต็อก พร้อมเขียนแคปชั่นว่า น้องเอลิเซียครบ หก เดือนแล้วครับ Our soon first Christmas with the three of us ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักน้องเอลิเซียกันอย่างมากมาย เอ็นดูหนูมาก น่ารักมากเต้าเอลิเซีย แก้มจิแตกแล้วแม่ คนอะไรจ้ำม่ำน่ารักค่ะ น่ารักมากๆค่ะน้องเอลิเซียเอ็นดูความใส่ชุดกระโปรง หน้าป๊าป๊าเป๊ะเลยค่ะ น้องตัวใหญ่มากเลยค่ะ เอ็นดูตอนพยายามจะเอื้อมจับเค้ก เผลอแป๊บเดียว หก เดือนแล้ว จิ้มลิ้มน่ารักสุดๆ